สวัสดีครับ วันนี้มาเจอคนไลฟ์อีกนะครับ มาเจอกันอีกนะครับที่ EP 12 นะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาสอนการแต่งภาพ จากแอป Canva แล้วก็ตัวหนังสือจาก Phonto นะครับผม อันนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปที่นะครับแอป Canva นะครับผมเป็นแอปตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แอป Canva นะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้ก็จะรอสักพักนะครับ ว่าให้ตัวสื่อมันขึ้นกันครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ เราไปคำนี้ครับ เราไปเลือกรูปภาพในโพสต์อินสตาแกรมนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมกดเข้าไปเลยครับ กดดูภาพ นี่ครับ รูปภาพทั้งหมดนี้เราสามารถนะครับ เราสามารถเอารูปภาพที่เขียนว่าฟรีนะครับ เอาไปเป็นพื้นหลังได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น รูปนี้นะครับ เป็นรูปนี้นะครับคำว่าฟรีตัวนี้นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ อันนี้นะครับผมกดเข้าไปเลย เมื่อได้รูปละ เราต้องการเอาตัวหนังสือที่เป็นแบบนี้ครับออกนะครับ แล้วกดข้างล่างนี้ครับ ตัวเป็นรูปถังขยะนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วกดไปเลยปุ๊บ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ กดตัวนี้มันก็จะหาย กดถังขยะ เห็นไหมครับ นี้เรากดถังขยะเหมือนกัน ข้างบนแล้วกดถังขยะ เมื่อเราได้ถังขยะออกหมดแล้ว เราต้องการ ใส่สีไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ กดเลยครับ แล้วก็เลื่อน เราต้องการสีอะไร สีฟ้า เห็นไหมครับ มันก็เป็นสีฟ้ามาให้เรา <coughs> ด้านริมครับ เราต้องการเปลี่ยนสี ให้เป็นสีชมพูก็กดเข้าไปเลยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หมดครับ อันนี้ครับ เราเปลี่ยนไปเลย ให้เป็นสีเหลือง เห็นไหมครับ เมื่อเราได้รูปภาพเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการนะครับ เราต้องการ ใส่รูปภาพที่เราตัดไว้นะครับ เรากดตัวบวกตัวนี้ครับ ด้าน นี้นะครับ เป็นด้านตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลย ด้านขวามือสุดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เรากดไปที่อัปโหลดรูปภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดอัปโหลดรูปภาพ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็เลือกกดตรงคำว่าสื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคำว่าสื่อ กดเข้าไปเลย อันนี้ไปเลือกรูปนะครับ ไปเลือกรูปที่เราตัดไว้นะครับ แล้วกดไปที่3ขีดซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เลือกลงมานะครับ ให้เป็นรูปภาพ อันนี้นะครับ แล้วกดที่เราตัดไว้ที่ไหนครับ นี่ครับ รูปภาพที่เราตัดไว้นะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพเลยครับ กดเข้าไปเลย อันนี้กำลังอัปโหลดอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันอัปโหลดเสร็จแล้ว เราต้องการรูปไหนที่เราตัดไว้นะครับ แล้วกดติ๊กไปเลยผมกดติ๊กไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะมาละ อันนี้นะครับคือรูปภาพเราขยับเลื่อนได้ครับ แล้วขยายนิดนึงประมาณนี้ครับ ก็ได้กึ่งกลางแล้ว เราก็กดบันทึกนะครับเห็นไหมครับตัวบันทึกด้านบนนะครับ นี่ครับตัวบันทึก เห็นไหมครับตัวด้านบนขวาสุดกดไปเลยครับบันทึก อันนี้ก็กำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ แล้วกดคำว่าแก้ไข ปุ๊บเพื่อเราจะไปเปลี่ยนภาพใหม่ครับ นี่ละเราต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับเราก็กดได้ เป็นพื้นหลังสีชมพู เห็นไหมครับข้างๆนี้ก็เปลี่ยนเป็น สีเหลือง ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น สีฟ้าเห็นไหมครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วเป็น2รูปละ อันนี้คือพื้นหลังได้2รูปละภาพ1ภาพสามารถเปลี่ยนรูปได้เรื่อยๆครับถึง 3-4 รูปครับแล้วกดบันทึกเหมือนเดิมครับกดบันทึก กดบันทึกเรียบร้อยแล้วกดแก้ไขเหมือนเดิม เราต้องการทำรูปใหม่เห็นไหมครับอันนี้เราเปลี่ยนภาพพื้นหลังอีก ให้เป็นสี สีแดงเห็นไหมครับให้เปลี่ยนเป็นสีแดง ข้างนี้เปลี่ยนให้เป็นสีเหลือง ข้างนี้เป็นสีฟ้า เห็นไหมครับอันนี้ เมื่อเราได้รูปภาพรูปที่3แล้ว เปลี่ยนเป็นสีใหม่ด้วย เมื่อเราได้รูปที่3แล้วครับเราก็กดบันทึกเหมือนเดิมครับกดบันทึก อันนี้คือเรียบร้อยแล้วได้3รูปแล้ว อันนี้คือเราก็กลับจะไปทำตัวหนังสือนะครับเราก็เข้าไปที่แอปตัวนี้นะครับกดออกก่อนนะครับเข้าไปที่แอป Phonto ตัวนี้ครับตัวนี้เข้าไปแอปตัวนี้นะครับ เราจะไปแต่งตัวหนังสือนะครับกดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ข้างบนมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปภูเขานะครับเราไปกดเอารูปภาพนะครับกดเข้าไปเลย แล้วกดคำว่า image นะครับข้างบนนี้นะครับกดเข้าไปครับ อันนี้เห็นไหมครับอันนี้รูป3รูปที่เราแต่งเมื่อกี้นะครับมาละแล้วกดเข้าไปเลยกดตรงนี้ครับ นี่รูปแรกนะครับเราจะใส่ตัวหนังสือนะครับเรากดไปตรงนี้เลยครับที่เป็นรูปปากกาข้างบนนะครับ กดเข้าไป อันนี้เขาจะให้เราใส่ตัวหนังสือนะครับแล้วกดไปเลยพิมพ์อะไรก็ได้เป็นคำพูดขาดแคลนหรือคำพูดที่ดึงดูดลูกค้าครับผมจะพิมพ์ว่านาทีทองนะครับ นาทีทอง กดอันนี้ฟอนต์นะครับเราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือก็ได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ของเขาให้มานะครับฟอนต์เยอะมากนะครับอันนี้ฟอนต์ที่เราโหลดมานะครับอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วกดคำว่า done ครับข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคำว่า done กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเราสามารถเลือกไซส์ได้ครับขนาดเห็นไหมครับขยายเล็กใหญ่ได้ครับแล้วก็ด้านขวามือสุดนะครับตรงนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับกดเข้าไปเลยครับเราต้องการเปลี่ยนสีเอาเป็นสีแดง ตรงนี้ตัดขอบนะครับคือไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัดขอบนะครับกดเข้าไปเลยครับตัวตัดขอบ ให้เป็นขอบสีขาวเห็นไหมครับแล้วก็ขยายนี่ครับ ขยายด้านล่างนะครับเราสามารถขยายขอบได้นะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บเรากดด้านบนนะครับตัวดันด้านบนนะขวามือสุดนะครับกดข้างบนปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกย้ายได้ครับ ข้อความต่อไปผมจะพิมพ์ว่าลดล้างสต็อก ล้างสต็อก กดทำเหมือนเดิม อันนี้ครับอันนี้ผมก็จะขยายให้มันใหญ่นิดนึง กดให้มันใหญ่นิดนึงแล้วตัวหนังสือผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่มันตัวนี้ครับสีดำประกาศขอบขาว เห็นไหมครับนี้เราก็เลือกได้ นี่ ตรงนี้เราจะใส่ background ก็ได้นะครับ ที่มันเขียนว่าข้างล่างสุดนะครับขวามือ background นะครับแล้วก็ใส่เป็นสี เอาเล่นสีนิดนึงก็เป็นสีตัวนี่ครับนี่ แต่ข้างล่างครับเลื่อนมาข้างล่างครับมันเห็นเขามันจะตัดขอบให้เป็น ขอบนะครับ กดเลยครับดัน อันนี้นะครับ เปลี่ยนขอบไป โอเคเห็นไหมครับอันนี้ก็ตัวหนังสือจะได้แล้ว แล้วก็ราคานะครับราคาสินค้านะครับ ที่เราดูมาจากแอปนะครับ 1,779ผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับมันสามารถเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือได้ครับเห็นไหมครับแล้วกดเหมือนเดิม นี้ก็ลากมาครับแล้วก็ปรับไซส์นะครับปรับไซส์ แล้วก็ดูนะครับแล้วก็ตัวให้ตัดขอบครับเปลี่ยนตัวหนังสือครับให้เป็นสีอื่นนะครับเพราะว่ามันกลมกลืนครับ ไปกบขาว เห็นไหมครับ เมื่อได้ตัวหนังสือเห็นไหมครับเราปรับไซส์ขนาดมันเท่ากันนะครับ ให้มันได้พอดีนะครับ อันนี้นะครับ แล้วผมก็เขียนว่าลดเหลือ นี่นะครับ ลดเหลือเปลี่ยนสี อันนี้เราก็ใส่ตัวหนังสือว่าเราจะพูดคำพูดอะไรที่ดึงดูดลูกค้านะครับ อันนี้ผมก็ใช้คำพูดว่าลดเหลือนะครับ อันนี้ก็ปรับไซส์ให้มันได้ขนาดนิดนึง แล้วผมพิมพ์ว่าราคาปกติเท่าไหร่2990โอเค อันนี้ผมจะใส่เป็นสีดำ นี่นะครับ นี่ก็ลากมาครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้รูปแล้วก็เสร็จแล้วหนึ่งรูปนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกด้านบนนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ด้านบนขวามือสุด กดไปเลยครับ แล้วกดคำว่า save นะครับ <coughs> ด้านล่างนะครับ ด้านล่างขวามือสุดนะครับ กดคำว่า save อันนี้มันจะโฆษณานะครับ ก็ปล่อยมันไปนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ รอโฆษณาจบนะครับ เราก็สามารถกด X ออกข้างบนนะครับ เนี่ยนี่เราได้หนึ่งรูปละ อันนี้เราต้องการรูปที่เราทำรูปที่2นะครับ มาใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเราไม่ต้องทำแล้วนะครับ กดซ้ายมือสุดทั้ง3ขีดนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวนี้ครับ add image นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ถ้าเราเลือกรูปที่2ครับที่เราทำเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ อันนี้รูปที่2แล้วเรากดคำว่าไซส์นะครับ กดคำว่าไซส์ ปุ๊บ เราสามารถขยายได้ไหมครับ นี่ครับ กดคำว่าไซส์แล้วก็ขยายเห็นไหมครับ ขยายรูปอย่างเดียวนะครับ ตัวหนังสือยังอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็เราก็หาตำแหน่งวางครับ เลื่อนครับ เห็นไหมครับ อันนี้รูปที่2โดยเราไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องเขียนแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็รูปตัวที่2ครับ เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกด้านบนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้รูปที่2เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นรูปที่3ครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กด3ขีดด้านซ้ายมือสุดนะครับ แล้วกดคำว่า add image นะครับ กดเข้าไปรูปที่3นะครับ อันนี้รูปที่3คือตัวนี้นะครับ ที่เราทำไว้3รูปนะครับ เห็นไหมครับ แล้วกดคำว่าไซส์เหมือนเดิมครับ กดคำว่าไซส์แล้วก็เราขยายครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือขยาย เราสามารถขยายรูปภาพได้นะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ แล้วตัวหนังสือก็จะอยู่ที่เดิมครับ แต่เราปรับขนาดไซส์นิดนึงนะครับ เราสามารถปรับไซส์ขนาดได้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับ รูปที่3ครับ อันนี้คือ วิธีการแต่งภาพได้เร็วมากนะครับ คือรูปหนึ่งสามารถใส่ได้3เฟรมนะครับผม อันนี้ก็กดบันทึกเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ แล้วกดคำว่า save อันนี้คือเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นวิธีการแต่งภาพจาก Canva แล้วก็ตัวหนังสือจาก Phonto นะครับผม อันนี้ก็ขอฝากคลิปที่EP ที่ 12 ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ